สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาวิเคราะห์ตัวละคร สาม ตัวนะครับ สิ้นเดือนนี้เองนะครับ ก็คือจะวิเคราะห์ตัวละคร passive ตัวละครด้วย แล้วก็ช่วงท้ายคลิปก็จะมี gameplay ของแต่ละตัวด้วยนะครับ แต่ก่อนหน้านั้นเราก็จะมาดู passive ก่อนนะครับ แล้วก็ตัวละครหลังตู้ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ อ่าถ้าคลิกเข้าไปดูในข่าวสารก็จะมาวันที่ สามสิบเอ็ด บ่ายสองนะครับ ถึงวันที่ สิบ บ่ายสองนั่นเอง แล้วก็หลังตู้นะครับ ตัวประกอบก็จะเป็นทั่วไปเลย แล้วก็พิเศษหน่อยก็จะมีตู้เทศกาลของคราวที่แล้วด้วย สาม ตัวนั่นเอง ลิลูกะนี่แนะนำเลยนะครับ เพราะว่า drop น้ำหอมด้วย แต่ว่าอาจจะไม่เก่งเท่าไหร่ อ่า rate drop ครับ ของตู้นี้ก็จะมีการันตี ห้า ดาว ที่ step ห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบ นั่นเองนะครับสำหรับตู้นี้นะครับ ต้องมาดู passive ก่อนนะครับว่าจะเก่งแค่ไหน มาที่โยโรอิจิตัวแรกนะครับ ก็คือจะ Killer Hollow นั่นเอง แล้วก็มีค่าพลัง เอส พี แปดร้อยหก นั่นเองนะครับ เป็นสาย skin แน่นอน มีลิงก์ลด cooldown สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีความสามารถเกิดเลยก็คือตัวนี้นะครับ จะสามารถโจมตี Hollow ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่สามารถหลบได้ เอาไปลงในดันโพเงคุนั่นเองนะครับ แล้วก็จะกันพิษได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้จะมีสถานะติดไฟด้วยนะครับ เพิ่ม สอง วินั่นเอง skin สองก็จะมีเพิ่ม buff ด้วยนะครับ ก็คือจะมีเพิ่ม buff สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ทุกโจมตีแล้วก็ป้องกันแล้วก็ skin ด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีทะลุเกราะอีกนะครับ ตัวนี้ก็ความสามารถครบเลยนะครับ ก็ความสามารถทั่วๆไปผมว่าน่าจะได้ S อยู่ แต่ก็ต้องมาดู skin gameplay ด้วยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นเนมุนะครับ สีเขียว Killer Hollow นั่นเองก็มี เอส พี แปดร้อยสอง นะครับ ลิงก์ก็ลด cooldown สิบสองเปอร์เซ็นต์ เหมือนโยโรจิเลยนะครับ แล้วก็มี skin เกิดแค่อันเดียวนะครับ ก็คือกันสถานะแช่แข็งได้นั่นเองนะครับ มีสถานะก็คล้ายๆของโยโรอิจิเลยเหมือนกันนะครับ แต่อันนี้จะมีปาร์ตี้ด้วยนะครับ ก็คือมี buff ให้เพื่อนในทีม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ skin จะแรงขึ้นด้วยนะครับสำหรับสีเขียวยมทูตนั่นเองนะครับ ตัวนี้จะมีติดสถานะอัมพาตนะครับ ห้า วิสถานะไฟฟ้านั่นเอง ต่อไปจะเป็นมาจิรุนะครับ มาจิรุจะ killer อารันคานะครับ ก็ค่า เอส พี น่าจะต่ำที่สุดแล้วก็คือ เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด นะครับ แต่ก็โอเคอยู่ อันนี้จะมีไม่มี passive เกิดนะครับ ก็คือจะมีลด cooldown อยู่ในตัวมัน สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลิงก์ก็จะเป็นเพิ่ม skin ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้นี่ขอเน้นนะครับว่าดูให้ดีๆนะครับ passive จะเพิ่มหยดน้ำหยดน้ำ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ใช่น้ำหอมนะครับ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่น้ำหอมแต่เป็นหยดน้ำนั่นเอง ซึ่งไม่รู้ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเพิ่มมาทำไม แต่ตัวนี้มันมีทะลุเกาะได้ น่าจะ auto ได้ดีอยู่นะครับ มีอ่อนแอ ห้า วิด้วยนะครับ ส่วน passive ก็ทั่วๆไปเลยนะครับ
スーパーお助けマシロマン参上。私に任せといて。
มาดู gameplay ตัวแรกนะครับ มาจิโร่
始めるよ。
killer อารันคานะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นสายตีไกลนะครับ แต่ว่ามีทะลุเกาะนะครับ น่าจะ auto ได้โอเคอยู่ แต่ว่า skin นี่ก็ skin สอง skin สาม skin สามทางหน้าจอ skin สองคล้ายๆกับโทคินาดะก็คือเป็น vortex ออกไปข้างหน้า skin หนึ่งก็ไปข้างหน้า แต่ว่าไม่ได้ยิง beam ไปข้างหน้าไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ skin ผมว่า skin สองกับ skin สามโอเคอยู่นะครับมาดู ulti น้องดีกว่านะครับ ulti ก็จะมีติดสถานะอ่อนแอ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยิงธนูลงพื้นนั่นเองนะครับ
さて、楽しい時間の始まりじゃ。
ตัวที่สองโยโรอิจินะครับ ก็ killer Hollow นะครับ มาดู skin gameplay เลยดีกว่า
出番かな。
เออท่าหนึ่งเร็วมาก ท่าหนึ่งน่าจะพุ่งไปข้างหน้านะครับ ท่าสอง ท่าสองคล้ายๆอิจิโกะพันปีเลย ท่าสามก็ ทั้งจอ อืม ดูให้ชัดอีกที มันเร็วมากนะตะกี้ แต่จะมีติดสถานะก็คือ skill หนึ่ง skill สาม แล้วก็ ulti หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ skill สองก็จะเป็น buff นะครับ อ๋อ skill สามทั้งหน้าจอถูกแล้ว skill หนึ่งไปข้างหน้า ก็คือเหมือน พุ่งไปข้างหน้า ปล่อยพลังไปข้างหน้า skill สองก็เหมือนพุ่งไปข้างหน้าก็คือ ก็คืออิจิโกะ เวอร์ชั่นสองดีๆนั่นเอง ก็น่าจะเก่งอยู่ ผมว่าน่าจะได้ tier น่าจะอยู่ S แน่ๆเลย เพราะว่าตัวนี้มันจะมีแบบ
闇の中じゃろうと関係ない。
ทะลุเกราะด้วย ulti ก็
狙った獲物を逃しはせんぞ。
อืม ulti ติดไฟหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์โห แรงอยู่
ご命令に従い、頂戴いたします。
มาถึงเนมุตัวสุดท้ายนะครับ Killer Hollow นั่นเองนะครับ ตัวนี้จะไม่มีทะลุเกราะอย่างสองตัวที่แล้วนะครับ skill สามเป็น skill ชาร์จ
邪魔です。
ตีไกลด้วย
お休みください。
โอ้ skin สวยอยู่นะครับ ทุก skin มีสถานะติดอัมพาตหมดนะครับ
包囲します。
อืม skin สาม เฮ้ยผมชอบอยู่นะ skin สวยดี อ๋อ skin สองก็พุ่งไปข้างหน้า skin หนึ่งก็ยิงไปข้างหน้า skin สามก็คล้ายๆอิจิโกะห้าปีอีกแล้ว
包囲します。
อืม มันมันจะไม่รอบตัวนะครับ มันจะพุ่งไปข้างหน้าเหมือนอิจิโกะห้าปีเลย แต่ถ้าเป็นบัตบีจะเป็นรอบตัว เนมุก็คือแบบ skin ดีนะครับ มาดู ulti น้องดีกว่า ulti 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 ใกล้ยังเอาไปอะไร
出力開始。ごじゅっパーセント、
อ๋อ ulti สวยอยู่
はちじゅっパーセント。充填完了。
ulti ก็คือติดอัมพาตหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นเองยิงไปข้างหน้า
行きます。
โอเคครับ ได้ดูวิเคราะห์แล้วก็ได้ดู gameplay ของแต่ละตัวแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ก็ โปรดติดตามรับชมเรื่อยๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ